เอาละครับเริ่มเกมครับ แพร่ยูไนเต็ดนะครับอยู่ในชุดสีแดงเขียวครับบุกจากขวาไปซ้ายตราด เอฟ ซี อยู่ในชุดขาวครับบุกจากซ้ายไปขวา กิติพล เปิดบอลยาวขึ้นมา นิวสันครับป่งเช็ดมาแล้วเติมขึ้นมาแล้วครับทางฝั่งขวาเปิดมาเสาสองไคออนแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหสัมผัสนี้ครับได้ประตูเลยครับไคออน เปิดบอลยาวขึ้นมาครับตราดโอ้โหเปิดดีด้วยครับ ฟิโลซันทางฝั่งซ้าย แต่หลบมาได้แล้วเปิดมาได้ชาร์จเหมือนกันแล้วก็ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โห โอ้โหนาทีสิบสี่นะครับอืมอ้าว
การเช็ค วี อาร์ เดี๋ยวต้องดูครับอืมแต่ว่า onside ครับ
อืม
ไม่ล้ำหน้าครับ ฟิโลซันยิงลูกนี้แล้วก็โอ้โหเฉียวเสาครับนึกว่าเข้ากรอบแล้วครับธรรมยุทธ์ได้บอลแล้วเปิดมาในกรอบเขตโทษไคออนมงกดลงพื้นโอ้โหต้องชกแล้วบอล
โอ้โห
กิ้งเข้าประตูหรือเปล่าต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับแถวสองฟิลิเป้ซ้ำอีกทีหนึ่งติดบล็อกครับคิสแลงวันนี้บทบาทน้อยครับคิสแลงอ้าวแล้วทำบอลลั่น หน้ากรอบเขตโทษครับเดลสันยิงโอ้โหชนเสาซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับไคออน ศิวกรเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วก็บอลโอ้โหเซฟได้ซ้ำอีกทีหนึ่งเข้าหน้าต่างครับ แถวสองโอ้โหครับไคออนแต่หลบไปได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้ขึ้นนำสองหนึ่งครับ ยังไม่พ้นอันตรายครับอาทิตย์ อาทิตย์หยอดเข้าไปอีกทีหนึ่งคราวนี้เป็นเนลสันแล้วก็โอ้โหสามหนึ่งครับ แต่ว่ามาดูจังหวะนี้ก่อนลุยขึ้นมาครับ ไคออนหลุดไปแล้วก็โอ้โหพยายามจะดีดลูกนี้ครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบ ยกขึ้นมาครับสุรเชษฐ์แล้วได้มงกลลงพื้นครับยังตรงตัวของเกียรติพลแล้วพุทธศิลป์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ แพร่ยูไนเต็ดครับเก็บสามแต้มนะครับเอาชนะตราด เอฟ ซี ไปสามประตูต่อหนึ่งครับหมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะครับผมสุวิทย์เดวันแล้วก็คุณภูสิทธิ์แย้มไกรสอนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ